สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับคลังประกาศแล้วบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผลการลงทะเบียนหกหกผู้ผ่านกลุ่มสุดท้ายเช็คด่วน ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมมีข่าวจากกระทรวงการคลังนะครับก็คือทางกระทรวงการคลังได้มีการประกาศผู้ที่ลงทะเบียนผ่านกลุ่มสุดท้ายนะครับถ้าใครผ่านในชุดนี้ก็คือโชคดีนะครับแต่ท่านใดถ้าไม่ผ่านในชุดนี้นะครับเรียกว่าจะไม่มีโอกาสแก้ตัวใดๆทั้งสิ้นแล้วนะครับข่าวนี้มาจากสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส นะครับเช็คเลยกระทรวงการคลังประกาศผลลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบสุดท้ายเป็นข่าวของวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม หกห้า นะครับวันนี้นายพรชัย ฐีระเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่ามีการประกาศผลสถานะการลงทะเบียนของโครงการบัตรคนจนในรอบสุดท้ายโดยเป็นข้อมูลผู้ที่ลงทะเบียนที่ได้ดำเนินการแก้ไขข้อมูลในระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งนี้มีผู้ลงทะเบียนที่ผ่านการตรวจสอบข้อมูลและมีสถานะแสดงข้อความว่าสถานะการลงทะเบียนสมบูรณ์เพิ่มเติมจำนวนทั้งสิ้น สามพันห้าร้อยสามสิบแปด ราย สำหรับผู้ลงทะเบียนที่มีสถานะแสดงข้อความว่าสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ผู้ลงทะเบียนจะไม่สามารถดำเนินการแก้ไขข้อมูลได้อีกเนื่องจากสิ้นสุดระยะเวลาในการแก้ไขข้อมูลแล้วคือกลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่มเก็บตกนะครับจริงๆเขาก็ปิดไปแล้วนะครับแต่รัฐบาลก็ให้โอกาสนะครับแล้วก็มีการยื่นเข้ามานะครับสุดท้ายก็ผ่านเพิ่มขึ้นอีกเพียงแค่ สามพันห้าร้อยสามสิบแปด รายนะครับโชคดีสุดๆเลยนะครับสำหรับกลุ่มนี้สำหรับผู้ลงทะเบียนสามารถตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนได้ผ่านเว็บไซต์เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับผู้ลงทะเบียนกลุ่มที่มีสถานะการลงทะเบียนสมบูรณ์กระทรวงการคลังจะส่งข้อมูลไปตรวจสอบคุณสมบัติกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกครั้งหนึ่งซึ่งจะมีการประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติให้ทราบต่อไปในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่นะครับตอนนี้ผมได้รับข่าวแว่วๆมานะครับก็คือเมื่อประกาศผลเดือนมกรานะครับแล้วท่านก็ไปยืนยันตัวตนกับธนาคารภายในเดือนมกรานะครับเดือนกุมภาพันธ์หกหกนะครับท่านก็จะได้ใช้สิทธิ์กันแล้วนะครับอันนี้เป็นข่าววงในนะครับยังไม่ได้รับการยืนยันแต่อย่างใดนะครับทั้งนี้การลงทะเบียนตามโครงการเป็นการลงทะเบียนรายบุคคลหมายถึงตอนลงนะครับเขาก็จะลงเป็นเฉพาะบุคคลนะครับแต่ไอตอนตรวจสอบคุณสมบัตินะครับเขาจะตรวจทั้งรายบุคคลแล้วก็ตรวจทั้งสมาชิกในครัวเรือนด้วยนะครับโดยขั้นตอนแรกจะมีการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนตามคุณสมบัติที่กำหนดไว้อันนี้คือใช้เกณฑ์บุคคลนะครับถ้าหากผู้ลงทะเบียนผ่านการตรวจสอบเกณฑ์บุคคลโดยมีคุณสมบัติตามที่กำหนดไว้จะมีการตรวจสอบคุณสมบัติของเกณฑ์ครอบครัวในกรณีที่มีคู่สมรสหรือมีบุตรซึ่งหากพบว่าผู้ลงทะเบียนไม่ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติตามเกณฑ์ครอบครัว จะถือว่าผู้ลงทะเบียนไม่ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติและผู้ลงทะเบียนจะไม่ได้รับสิทธิ์ตามโครงการถ้าไม่ผ่านเกณฑ์ครอบครัวนะครับหมายความว่าถ้าสมาชิกในครอบครัวของท่านคนอื่นนะครับมาลงทะเบียนด้วยก็จะไม่ผ่านรายครอบครัวด้วยเช่นกันนะครับรายครอบครัวตกก็จะตกทั้งบ้านนั่นเองนะครับโฆษกกระทรวงการคลังระบุอีกว่าขอให้ผู้ลงทะเบียนกลุ่มที่มีสถานะการลงทะเบียนสมบูรณ์ติดตามกำหนดการประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติที่ชัดเจนจากกระทรวงการคลังอีกครั้งหนึ่งอย่างใกล้ชิดเพื่อประโยชน์แก่ผู้ลงทะเบียนและในกรณีที่ผู้ลงทะเบียนไม่ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติจากหน่วยงานที่เป็นหน่วยตรวจสอบคุณสมบัติกระทรวงการคลังก็จะแจ้งกำหนดการและวิธีดำเนินการเกี่ยวกับการยื่นอุทธรณ์ผลการตรวจสอบคุณสมบัติให้ทราบอีกครั้งต่อไปทั้งนี้ผู้ลงทะเบียนสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารและตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนได้ผ่านทางเว็บไซต์ซึ่งลิงก์เดี๋ยวผมจะทิ้งใต้คลิปนะครับข่าวดีวันปีใหม่คลังโอนเงินเจ็ดรายการแจกรวม สองพันสองร้อย บาทรับเยอะเดือนเดียววันนี้ผมมีข่าวดีนะครับก็คือจะมีเงินเข้าในวันปีใหม่นะครับจำนวนทั้งสิ้นเจ็ดรายการจากหลายๆมาตรการนะครับโดยเจ็ดรายการนี้นะครับถ้าเอามานับรวมกันแล้วก็จะรวมเป็นเงินถึง สองพันสองร้อย บาทนะครับที่สำคัญก็คือจะได้รับเยอะเดือนนี้เดือนเดียวนะครับเดือนอื่นๆจะไม่ได้เยอะเท่านี้นะครับสามรายการแรกเลยก็คือค่าโดยสารรถสาธารณะห้าร้อยบาทกดเป็นเงินสดไม่ได้และสะสมไม่ได้ค่าโดยสารรถสาธารณะนี้นะครับจะมีทั้งหมดสามอย่างนะครับเรียกว่าอย่างละห้าร้อย สามอย่างนี้ก็รวมกันเป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วนะครับเรียกว่าถ้าท่านใดที่ได้ใช้ก็จะได้เปรียบมากๆเลยนะครับถ้าใช้ถึงสามอย่างนี้เดือนเดือนท่านประหยัดเงินไป หนึ่งพันห้าร้อย นะครับอย่างแรกเลยก็คือค่าโดยสารรถประจำทางขององค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือรถเมล์ขสมก และรถไฟฟ้าห้าร้อยบาทต่อคนต่อเดือนซึ่งจะได้รับเฉพาะผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ลงทะเบียนในกรุงเทพและหกจังหวัดปริมณฑลได้แก่นนทบุรีปทุมธานีอยุธยาสมุทรปราการสมุทรสาครและนครปฐมรายการที่สองนะครับก็จะเป็นค่าโดยสารรถบขสหรือรถทัวร์บขสห้าร้อยบาทต่อคนต่อเดือนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์นี้ทุกคนและใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งแต่ไม่เกินวงเงินที่กำหนดโดยนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและบัตรประชาชนไปขอรับสิทธิ์ได้ที่จุดจำหน่ายตั๋วโดยสารบขสรายการสุดท้ายนะครับก็จะเป็นค่ารถไฟห้าร้อยบาทต่อคนต่อเดือนนะครับสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์นี้ทุกคนและใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งแต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนดโดยสามารถนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและบัตรประชาชนไปขอรับสิทธิ์ได้ที่จุดจำหน่ายตั๋วโดยสารรถไฟอันนี้คือสิทธิ์มาตรฐานนะครับรถสาธารณะสามกลุ่มนะครับสิทธิ์ที่สี่นะครับก็คือค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคสองร้อยและสามร้อยบาทกดเป็นเงินสดไม่ได้และสะสมไม่ได้วงเงินชำระค่าสินค้าอุปโภคบริโภคเพื่อใช้ซื้อของใช้จำเป็นสำหรับการดำเนินชีวิตสินค้าเพื่อการศึกษาและวัสดุการเกษตรซึ่งจะต้องใช้กับร้านค้าธงฟ้าประชารัฐหรือร้านค้าอื่นๆที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธินี้ทุกคนและใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งแต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนดโดยผู้ถือบัตรที่มีรายได้น้อยกว่า สามหมื่น บาทต่อปีจะได้รับวงเงินช่วยเหลือสามร้อยบาทต่อคนต่อเดือนแล้วก็กลุ่มผู้ถือบัตรที่มีรายได้ตั้งแต่ สามหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทต่อปีจะได้รับวงเงินช่วยเหลือสองร้อยบาทต่อคนต่อเดือนตรงนี้ต้องลุ้นดูนะครับว่า เดือนมกราจะได้เป็นครั้งสุดท้ายหรือไม่นะครับหรือว่าเดี๋ยวรัฐบาลอาจจะต่อไปอีกเดือนนะครับแต่รัฐบาลเคยพูดเกริ่นๆไว้นะครับว่าถ้ามีการสมัครใหม่อาจจะเพิ่มให้มากกว่านี้นะครับเพราะว่าสองร้อยกับสามร้อยนี้ผ่านมาหลายยุคหลายสมัยแล้วนะครับโดยเฉพาะข้าวของช่วงนี้แพงมากขึ้นนะครับอาจจะมีการปรับเป็นสี่ร้อยกับห้าร้อยบาทก็เป็นได้นะครับก็ต้องลุ้นกันดูนะครับรายการที่ห้านะครับส่วนลดค่าซื้อก๊าซ แอล พี จี อันนี้คือของเดิมนะครับห้าสิบห้าบาทต่อคนต่อสามเดือนนะครับตอนนี้เพิ่มเป็นหนึ่งร้อยบาทต่อคนต่อสามเดือนนะครับกดเป็นเงินสดไม่ได้และสะสมไม่ได้โดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์นี้ทุกคนและสามารถใช้สิทธิ์ได้ด้วยการนำบัตรไปซื้อก๊าซกับร้านค้าที่ร่วมรายการกับกระทรวงพลังงานโดยไม่จำกัดจำนวนครั้งภายในระยะเวลาสามเดือนแต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนดโดยสิทธิ์ตามวงเงินนี้รัฐบาลได้อนุมัติให้ใช้ได้จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกจริงๆเดือนมกรานี้ไม่ได้แล้วนะครับแต่นี่รัฐบาลเพิ่งจะขยายให้สดๆร้อนๆเป็นของขวัญปีใหม่นะครับนี่นะครับเพิ่งจะเคาะเมื่อวันที่ยี่สิบธันวาคมหกสิบห้าที่ผ่านมานี้เองนะครับเพราะฉะนั้นเดือนมกราก็เลยยังได้อยู่นะครับถ้าไม่ขยายก็คือจะหมดไปแล้วนั่นเองนะครับสิทธิ์นี้ก็เช่นกันนะครับถ้ารัฐบาลไม่ขยายเดือนมกราก็ไม่ได้แล้วนะครับแต่นี่ก็คือรัฐบาลได้มีการเคาะขยายเมื่อวันที่ยี่สิบธันวาคมหกห้านะครับก็คือส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม แอล พี จี จากปตท.จำนวนหนึ่งร้อยบาทต่อคนต่อเดือนกดเป็นเงินสดไม่ได้และสะสมไม่ได้สำหรับตัวเมื่อกี้นะครับก็คือต่อคนต่อสามเดือนนะครับแต่สิทธิ์ตัวนี้ต่อคนต่อเดือนนะครับเพราะฉะนั้นสามเดือนก็จะได้สามเด้งนะครับแต่สิทธิ์เมื่อกี้สามเดือนก็ได้แค่เด้งเดียวนะครับแต่สิทธิ์นี้ไม่ได้ทุกคนนะครับสิทธิ์นี้จะได้เฉพาะสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มร้านค้าหาบเร่แผงลอยอาหารโดยสิทธิ์ตามวงเงินนี้รัฐบาลได้อนุมัติให้ใช้ได้จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกและนี่ก็เป็นรายการที่เจ็ดนะครับรายการสุดท้ายของวันที่หนึ่งนะครับซึ่งเป็นมาตรการมาใหม่สดๆร้อนๆนะครับรัฐบาลเรียกมาตรการนี้นะครับว่ามาตรการช่วยเหลือเงินพิเศษแก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวนสองร้อยบาทกดเป็นเงินสดไม่ได้และสะสมไม่ได้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์นี้ทุกคนโดยจะได้รับเงินช่วยเหลือและบรรเทาภาระค่าครองชีพค่าซื้อสินค้าจากร้านธงฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นหรือร้านธงฟ้าและค่าซื้อสินค้าหรือค่าบริการจากร้านค้าตามที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดโดยใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกโดยรัฐบาลจะโอนให้จำนวนสองร้อยบาทเพียงครั้งเดียวนี่นะครับมติครม.วันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเพิ่งอนุมัติสดๆร้อนๆเลยนะครับ